สวัสดีค่ะ นีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ ดวงรายวันวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี หกแปด นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานบอกว่าตอนนี้มันคือก้าวแรกของคุณ ก้าวแรกของคุณคือในเรื่องของการทำงาน ความกระตือรือร้นนะคะ สิ่งที่อยากจะทำในตอนนี้จริงจังกับการทำงานมากขึ้นนะคะ หรือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานธุรกิจก็ได้ ระบบโครงสร้างนะคะ หรือความทุ่มเทในเรื่องของการทำงานก็ได้เช่นกัน หรือความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เริ่มรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ภาระหนักในหน้าที่ธุรกิจการงานนะคะ ที่เติบโตมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะหมายถึงงานใหญ่ที่หนักใจมากขึ้น หรืออาจจะมีงานเยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีผู้หญิงนะคะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณต้องฮีลลิ่งใจของตัวเอง ฮีลลิ่งจิตใจและกายของคุณนะคะ การถูกหักหลังถูกทรยศนะคะ จากคนใกล้ตัวนะคะ มีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้ระวังอาการปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ขอให้สนุกกับการเดินทางนะคะ การเดินทางของคุณในครั้งนี้นะคะ เป็นการเดินทางที่มหัศจรรย์ มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคอยช่วยเหลือคอยคุ้มครอง หรืออาจจะหมายถึงบางท่านเดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ มีโอกาสที่จะปลอดภัยประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่นะคะ ได้เพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ใจนะคะ หรือเป็นคนรักก็ได้ หรือในฐานะเพื่อนของคุณก็ได้ เจอเนื้อคู่นะคะ เจอคู่แท้ หรืออาจจะเจอคนที่นิสัยใจคอเข้ากับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ หรืออาจจะได้ของฝากของถูกใจนะคะ เป็นของมีค่ามีราคานั่นเองนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้เชื่อในพลังในศรัทธาของตัวคุณเองนะคะ สิ่งที่คุณเคยให้กับใครนะคะ สิ่งนั้นนะคะ จะวนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินก็ด้วยเช่นกันนะคะ คุณเป็นคนใจบุญใจดี ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วงนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง หาเงินง่ายมากๆนะคะ ใครที่กำลังทำเรื่องของกู้ยืมนะคะ ติดต่อแบงก์ธนาคารเครดิตนะคะ มีโอกาสที่จะผ่านราบรื่นนั่นเอง หรือใครที่เป็นหนี้คุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินคืน หรือมีคนมาช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เตรียมพบกับชีวิตใหม่ที่สดใสของคุณนะคะ หลังจากที่คุณนะคะได้พยายามลงมือทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ งานสำเร็จลงตัวนะคะ จากความมานะพยายามของคุณ คุณเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะคู่แข่งของคุณได้